สวัสดีครับพี่พันตรีนรเศรษฐ์มุนีรักษานะครับหรือพี่เสมอนนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมา เรียนกันในเรื่องของ พื้นที่ผิวและก็ปริมาตรนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเรียนเรื่องของบทนี้เนี่ย น้องสังเกตว่าเราจำเป็นต้องจำสูตรเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยประมาณ20กว่าสูตรที่เราจะต้องจำ นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา เอารูปทรงต่างๆมารวมกันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีอยู่แค่3รูปทรงเท่านั้นเองนะครับ รูปทรงแรกนะครับก็คือรูปทรงที่เป็นหัวตัดพี่เรียกว่าหัวตัดกันแล้วกันนะครับรูปทรงที่มีด้านบนกับด้านล่างเท่าๆกันนะครับ อย่างเช่นทรงกระบอก ทรงปริซึมหรือว่าทรงลูกบาศก์นะครับสูตรปริมาตรของมันเหมือนกันเลยก็คือพื้นที่หน้าตัดของมันคูณด้วยความสูง นะครับส่วนถ้าน้องจะหาพื้นที่ผิวข้างของมันด้านข้างของมันเนี่ยนะฮะ ก็ หาเส้นรอบวงของมันนะครับเส้นรอบรูปของมันเนี่ยคูณด้วยความสูงน้องก็จะได้ พื้นที่ผิวข้างของมันออกมานะครับส่วน ต่อไปเนี่ยรูปทรงที่2นะครับก็คือรูปทรงที่เกี่ยวกับ ลักษณะที่เป็นหัวแหลมๆนะครับอย่างเช่นทรงกรวยนะครับ ทรงพีระมิดที่น้องเห็นเนี่ยนะครับ สูตรของมันก็มีอยู่สูตรเดียวเหมือนกันก็คือเศษ1/3คูณด้วย พื้นที่ฐานของมันแล้วก็คูณด้วยความสูงตรงของมันสูงตรงก็คือ ส่วนสูงที่เราลากจาก จุดที่แหลมจุดยอดของมันเนี่ยลงมาตั้งฉากนะครับกับพื้นที่ฐานของมัน นะครับ ส่วนรูปทรงที่3ก็คือรูปทรงกลมนะครับซึ่งมีสูตรตายตัวอยู่แล้วก็คือ4/3 พาย r r คือรัศมีนะครับยกกำลัง3นะส่วนพื้นที่ผิวของทรงกลมเนี่ยก็คือ4 พาย r ยกกำลัง2นะครับหรือจำง่ายๆก็คือ พื้นที่ผิวของทรงกลมเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ4เท่าของพื้นที่วงกลมธรรมดานั่นเอง นะครับ พอเรารู้สูตรแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันดูสักข้อหนึ่งกันแล้วกันนะครับอย่างดูในโจทย์ข้อนี้นะครับ น้องเห็นไหมอย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ย เขาต้องการให้เราเนี่ยหลอมเอาทรงกลมนะครับ กลายเป็นทรงกระบอกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเท่ากันอยู่ก็คือปริมาตรของมันนั่นเองนะไม่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นรูปทรงอะไรก็ตามแต่ปริมาตรมันเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำโจทย์เราก็จับเอาปริมาตรมันเนี่ยมาเท่ากัน เห็นไหมครับนะแต่ในข้อนี้เนี่ย ทรงกระบอกเนี่ย เขาให้แต่ส่วนสูงมาถูกไหมครับเขา ยังไม่ได้ให้รัศมีของ หน้าตัดของมันมานะเราก็ติดเป็นตัวแปรไว้นะครับตามนี้เลย เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็แทนค่าลงไปเขียนสูตรแทนค่าลงไปเลยนะครับโจทย์ให้อะไรมาแทนค่า อันไหนที่โจทย์ไม่ให้มาเราก็แทนเป็นตัวแปรเห็นไหมครับน้องจะได้เป็น2ฝั่งฝั่งหนึ่งเป็น ทรงกลมเห็นไหมครับสูตรปริมาตรของทรงกลม เท่ากับ ปริมาตรของทรงกระบอกนะครับที่เราจะหานะ r ยังไม่รู้ติดเป็นตัวแปรไว้นะครับแทนค่าเสร็จปุ๊บแก้สมการ เห็นไหมครับแก้สมการตามนี้เลย นะครับ เราก็จะเป็นการแก้สมการที่ใช้พื้นฐานธรรมดาทั่วๆไปง่ายๆเพียงแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์โจทย์ออกมาได้เนี่ยมันก็ง่ายเราคิดข้อนี้แค่ถ้าคิดจริงๆไม่เกิน30วินาทีน้องน่าจะทำข้อสอบได้ นะครับ สำหรับน้องๆที่สนใจมาเรียนกับพี่ได้นะครับที่สถาบันกวดวิชาบ้านผู้กอง Cadet Center นะครับหรือติดตามพี่ได้ที่แฟนเพจของบ้านผู้กอง Cadet Center หรือเว็บไซต์ก็ได้นะครับแล้วอย่าลืม Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ เราเลือกเป็นคนที่เก่งที่สุดไม่ได้ แต่เลือกเป็นคนที่ขยันที่สุดได้ สำหรับวันนี้ เราคงพบกันเท่านี้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ